เยาวชนคืออนาคตของชาติกำลังถูกรุมเร้าด้วยปัญหาต่างๆ มากมาย จากความไร้เดียงสารู้เท่าไม่ถึงการณ์ หรือด้วยปัจจัยอื่นๆ โดยเฉพาะการแสดงออกทางภาษาที่รุนแรง และการแสดงความเกลียดชังบนโลกออนไลน์ Hate Speech
ในยุคที่ต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ข้อมูลข่าวสารสารสนเทศต่างๆ จากทุกสารทิศทั่วทุกมุมโลก สามารถถ่ายทอดส่งต่อกันได้อย่างไร้ขีดจำกัด ส่งผลให้การเรียนรู้เกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาแบบไร้พรมแดน ผ่านระบบเครือข่าย ท่ามกลางความง่ายสะดวกและรวดเร็วของเทคโนโลยีดังกล่าว เรากลับพบเห็นการใช้ Hate Speech ของเยาวชน อันเป็นพฤติกรรมการแสดงออกที่มุ่งสร้างความเกลียดชังให้เกิดขึ้น ซึ่งนับวันจะมีอิทธิพลและเป็นสิ่งเร้าต่อพฤติกรรมเชิงลบ
ในสังคมไทยทุกวันนี้ เรากำลังเผชิญอยู่ในสถานการณ์ท่ามกลางความรุนแรง ความรุนแรงที่เป็นอยู่ในขณะนี้ก็จะออกมาทั้งในแนวทางของการรุนแรงในวาจา รุนแรงในการกระทำก็ส่งผลให้สังคมไทยของเราไม่มีความสุข มีความสุขน้อยลง
การพูดสื่อความหมายที่สร้างความเกลียดชัง อาจมาในรูปของการเหยียดหยามศักดิ์ศรี ลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ ตลอดจนยุยงส่งเสริมให้เกิดความรุนแรง และโดยเฉพาะความเกลียดชังบนโลกออนไลน์ เราจึงเห็นปรากฏการณ์ที่การพูดให้เกลียดชัง Hate Speech เป็นชีวิตวิถีใหม่ ภายใต้สังคมดิจิตัล ที่ทุกคนสามารถเป็นได้ทั้งผู้รับและผู้ส่งสารได้ในเวลาเดียวกัน โดยเฉพาะโลกไซเบอร์ หรือโลกเสมือนจริง ที่กำลังได้รับความสนใจจากเยาวชนคนรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นช่องทางที่เอื้อให้เกิดเสรีภาพในการพูด การแสดงออก การที่ไม่เห็นตัวตนแบบซึ่งหน้าทำให้ขาดความเกรงใจ กล้าที่จะใช้คำพูดที่รุนแรงคำหยาบคาย ซึ่งเมื่ออยู่ต่อหน้าไม่กล้าพูด แต่เมื่ออยู่ในโลกออนไลน์กลับทำได้
การผันแปรของโลกเราที่เต็มไปด้วยสื่อสารเทคโนโลยี สามารถที่จะสื่อสารได้ทุกช่องทางดังคำที่ว่า ผู้ใดครอบครองสื่อผู้นั้นครอบครองโลก เด็กๆและเยาวชนได้ซึมซับความรุนแรงผ่านสิ่งเหล่านี้กันทุกวัน
หากมองให้ลึกลงไปจะพบว่า Hate Speech เป็นการสะท้อนภาพภายในจิตใจของผู้พูด การทำความเข้าใจ อดทนฟังหรือสังเกต จะช่วยให้เห็นสิ่งที่อยู่ภายใต้คำที่เต็มไปด้วยความรุนแรงเหล่านั้นได้
การแก้ปัญหา Hate Speech ในเยาวชน ควรเริ่มต้นจากจุดใด ใคร และอย่างไร
ก็ต้องเริ่มจากครอบครัวนะคะ ให้ผู้ปกครองชี้แนะแนะนำในสิ่งที่ถูกในสิ่งที่ผิด แล้วก็ไม่ปล่อยให้เด็กนะคะเสพสื่อตามลำพังนั่นเองนะคะ เยาวชนควรเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่นะคะ ส่วนผู้ใหญ่ก็ควรเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เยาวชนค่ะ ฝากเพื่อนๆตั้งใจเรียนกันนะคะ เวลาพูดเวลาเขียนก็ใช้คำสุภาพ จะไม่ก่อให้เกิดความรุนแรงในสังคมค่ะ
การแก้ปัญหาการใช้ hate speech ต้องเริ่มต้นที่ครอบครัว คนในครอบครัวควรหันมาเปิดใจรับฟังและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น พูดคุยกันด้วยเหตุและผล เคารพความเป็นคนที่เท่าเทียมกัน และที่สำคัญไม่ตัดสิน เพราะไม่มีสิ่งไหนที่เรียกว่าผิดหรือถูก ไม่มีดำหรือขาว ไม่มีซ้ายหรือขวา จึงควรพูดคุยด้วยความกรุณา โดยยึดหลักสัมมาวาจาเป็นที่ตั้ง ชี้ให้เห็นโทษของการใช้ hate speech ทั้งในโลกความเป็นจริงและโลกเสมือนจริง ที่เมื่อเกิดขึ้นกับใครหรือผู้ใดก็ส่งผลกระทบและความเสียหายต่อสัมพันธภาพต่อกัน สัมมาวาจาจึงเป็นทางออกที่ดีที่จะแก้ปัญหานี้ได้
ถ้าเราเริ่มต้นทำให้สถาบันครอบครัว ซึ่งเป็นสถาบันเล็กที่สุด และเราต่างตระหนัก และให้ความสำคัญสถาบันครอบครัวที่เล็กที่สุด ให้แข็งแรง ให้เข้มแข็ง และให้อบอุ่นที่สุด จะเป็นฐานกำลังที่สำคัญจากรากหญ้ารากแก้ว ที่จะทำให้สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และสังคมของเราเนี่ยมีความสุขที่สุด
สัมมาวาจาเป็นหลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับการพูดความจริงไพเราะอ่อนโยนถูกต้องตามกาลเวลาสถานที่เป็นธรรมเมื่อพูดออกไปแล้วไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อนไม่ก่อให้เกิดโทษในภายหลัง
ในสังคมที่มันกำลังเกิดวิกฤตเนี่ยก็ขอให้เราใช้ถ้อยคำที่สื่อสารถึงกันด้วยภาษาที่เป็นภาษาสุภาพภาษาดอกไม้ อย่าใช้ภาษาที่ทำให้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจแล้วก็ทำให้เกิดโกรธเกลียดกันก็คือการใช้ภาษาที่ค่อนข้างรุนแรงฟังแล้วไม่สบายใจในสังคมปัจจุบันที่มันมีข้อมูลข่าวสารที่หลากหลายเนี่ยทำอย่างไรที่เราจะคัดกรองข่าวสารข้อมูลที่มันเป็นจริงและเป็นประโยชน์ เพื่อนำมา เผยแผ่ให้สังคมได้รับรู้รับทราบ ส่วนเราท่านทั้งหลายที่ติดตามข้อมูลข่าวสารก็ต้องใช้ความพินิจพิจารณาว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริงอย่างไรอย่าสักแต่ว่าเสพข้อมูลแล้วก็นำเอามาคิดปริวิตกทำให้เราเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจ
ความปรารถนาดีต่อกัน การเอาใจเขามาใส่ใจเรา ยังคงเป็นคติธรรมที่สังคมไทยควรรักษาเอาไว้ การใช้สัมมาวาจาตามหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา จึงเป็นทางออกของการแก้ปัญหา Hate Speech ที่ดีที่สุดของเยาวชนและสังคมไทย